กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี FC ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ยายเงิงนะพี่น้อง เช้าของวันพุธ วันที่ 31นะพี่น้อง เดือน 8สากล แต่เป็นเดือน 9ลาวพี่น้อง ตอนนี้ วันที่ 1มื้ออื่นนี่กาเป็นเดือนกันยา เป็นเดือน 10ลาวพี่น้อง เดือน 9ไทย เดือน 10ลาว เมื่อคืนเนี่ยฝนสิตกก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย หาสวยเขาวะเอ้า หังอะไรวะเอียงเนาะ อะไรนี่ หังเอียง ลูกมันอยู่ใส่ หืมหืมหืม ถ้าถามยายเงิงก่อนพี่น้อง ตอนนี้สิไปสวยเขาซะก่อน ว้าว พี่น้อง อาหารเช้ามื้อนี้มาดูนี่ ยายเงิง ยายเงิงไปจูดเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ยายเงิงหลักไปจูด <laughs> มีแต่ลูกใหญ่ๆ คันผู้เบิ่งอย่างหนึ่งก็บ่เป็นตากินได้เนาะ ก็คือบ่งคือเบ่งไปนั่น แต่พอขัวสุกแล้วมันก็ห่วย มันก็แซ่บแหละ ตัวแบบนี้มันสิแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่ตัวจังซี่ ตัวจังซี่ก็แซ่บอยู่ จังซี่ก็แซ่บ สรุปแล้วก็แซ่บเบิดกูโต ลูกต่อสิมีเฉพาะยามนา เห็ด เห็ดรวม สิเอาะกินรอบเช้านี่แหละพี่น้อง อาหารเช้าเฮามื้อนี้ นี่เป็นเห็ดไข่อันนี้โอ้ย จนเน่า ผู้เอามาขายก็บ่แม่นยายเงิงไปจูดไปจีดดอกพี่น้องเอ้ยเขาเจ้ามาขายให้ มีลูกต่อมีเห็ด เขาเจ้าเอามาขายให้ เห็ดก็จักหาแต่ปีใด
หาเจอดอกสองดอกมาหุ้งนี่
โอ้ย ในยอดเราบ่ยอมอยู่ยอมนอน
สิไปดอนหออีก12 โมงยังอ่ะ12 โมงยัง 10 นาที
12 โมงกลางคืนน่ะ
เออ
สิพาอยู่ดอนหออีก
เออมาขายหาเนี่ยสิไปดอนหอกันนะ
โอ้
ไปหยังดอนหอน่ะกลัว
ย
ไปหาเห็ดกันนะ ไม่มีแต่เห็ดโขกบ่อัน
อืม
เห็ดโขกในหัวอันนี้จ้ะวะ
อืม
เนี่ยสิลงไปเบิ่ง
ก็เลยสิบ่อยู่บ่นอนซะเนาะ
บ่ มานอนแต่ว่า สิไปหาเห็ดกอกดอนหอกันนะ
สายหากินกลางคืนเนาะพี่น้องเว้าแต่สำนีแหละพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า
คือสิเข้าใจเนาะ <laughs> สายหากินกลางคืน
มันบ่มีอีหยังอ่ะ
แต่เราก็บ่มีผิดมีภัยหยังดอกพี่น้องเอ้ย
ว่ามันจังเฮ็ดทอนกับบ่เกิด
เฮ็ดฮ้อนมันก็บ่ค่อยเกิดมันหาบ่ทันเขาเจ้านั่นนี่แหละพี่น้องกลางคืนก็บ่ได้อยู่ได้นอน ไผหุนหินหุนหินอยู่
12 โมงยัง 10 นาที มาขายอันนี้ให้กูนี่
ข้าวต้มหัวงอกพี่น้อง เฮ็ดมากี้นี่ เฮ็ดแล้วกับมือเลยพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ แซ่บอยู่บ่เนาะ คือสิแซ่บอยู่ดอก น้ำตาลบ่ทันแตกพี่น้องเอ้ย สำหยำหินทราย จวบจวบจวบโลด อีกจักหน่อยก็จะเป็นตากินกว่านี้ ให้น้ำตาลมันแตกซะก่อน <coughs> ต้มมื้อวานนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้มีแต่แนวกิน เดี๋ยวสิ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้องยังขัวลูกต่อแกงเห็ดเนาะ อาหารเช้ามื้อนี้
ว่า
คือสิพาไปไกลแท้อีว่ะเมื่อเวียงจันทน์ กำลังปิ้งอึ่งพี่น้องเอ้ย
แม่ก็ต้องบ้านบุรี
เรื่องกันเลย
เข้าบ้านบุรีระเบิดเมืองจันทน์กัน
อืม
เออ
ปิ้งอึ่งสิตำป่นอึ่งสี่ตัวตั้งแต่ข้าวไปขุดพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ข้าวไปขุดอัน พ้น น้ำแกงตอนพุ่นแหละ กับยายเงิงพู้นเหลือใส่ห่อขาวอึ่งมันสินานตายแน่เนาะอึ่ง หากะแกงเฮ็ดแล้วเดี๋ยวสิขัวลูกต่อพี่น้องเอ้ย
เราฮอดหอเขาที่จองบ่
เกือบฮอดห่อขาวที่สอง แต่บ่ฮอดเนาะตำสิมาเฮ็ดตำป่นซะก่อน สุกแล้วแหละปิ้งตั้งแต่เช้าๆ ตำใส่หมกพริกดิบ จำเช้า ฮะ อาจารย์ให้ไปซุยหน่อยติ
มันเกิดหนาวมันเทศพูดมันเทศเด้อ เทศแพ้มึงพอ ขอไปดูของมันจ้ะ
ช่วยขัวลูกต่อ กับใส่แกงเฮ็ดนั่นเด้ ตำอึ่งแล้วจะสิขัว
ตามบึง
อืม ป่นอึ่งหาแล้ว หาแล้วว่าตำ พี่น้อง สีของอย่างอยู่ เจ้าค้าเอาแข็งมัน มาค้างเวียนตะเฮิงแต่ขี้ควายมันก็บ่ค่อยอยากมีเลยพี่น้องเอ้ย อึ่ง ว่าพื้นก็แซ่บกว่าหมู่ แซ่บกว่าหมู่เบิดในบรรดากบเขียด คันผู้กินหั้นนะพี่น้อง คันผู้บ่กินเพิ่นก็สิบ่แซ่บ ราคามันก็แพงกว่ากบกว่าเขียดอีก ราคาก็แพงกว่า แซ่บกว่าอีก ตะกี้ว่าสิป่นใส่น้ำเอาต้มป่น ก็เลยเปลี่ยนใจ ถามยายเงิงว่ายายเงิงว่าป่นแห้งก็แซ่บ
ปวดแต่น้ำแล้วแสบ
อันนี้ดิพอ
ลูกปวด
จะตำหยัง
เด้อ
จะตำหยัง
ทำมา
เดี๋ยวตำบักถั่ว ก็เลย <laughs> สิป่นใส่อันแซ่บเกลือดอก แต่ปิ้งจะสุกแหละ
มันน่าเครื่องนุ่งงูเวียนนะ วะ โอ้ย
โอ้
แต่ว่าเครื่อง
จะพาหลานไปไกลแต่เนาะไปเวียงจันทน์
งูเวียน
ไปบัดบ่ได้เห็นน้องอีแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลังขัวจ้ะพี่น้องป๊าดโถลูกต่อรับผมีแต่โตใหญ่ๆเนาะ ต่ออิหยังคือใหญ่แท้
เนาะมึงกุ้ยกุ้ย ปันกันนะมึงส่ง
หาได้แล้วก็ปั่นกันบ่
มาขาย อีกมาได้30หมด โอ้ผมไม่รู้ว่ะ
มีแต่แม่ มันอยากเป็นแม่ไปเบิดแหละต่อกันเลย อันนี้ขัวต่อนะพี่น้องอึดแย่นให้มันสุก ตัวนี้สุกก็เดี๋ยวก็ได้กินนะพี่น้อง มาเบิ่งอาหารเช้าเฮานะพี่น้องซาซุยเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วมีแต่แต่งปลาขาวรอมีอ้อเฮ็ดนี่เด้อ อ้อเฮ็ดอันนี้สิเป็นแจ่วอึ่งเนาะ ข้าวเหนียวจ้ำตัวนี้พี่น้องจ้า อันนี้อาหารถ้าเหลือแต่มื้อวานนี่ดอกอันนี้ อาหารเหลือตั้งแต่ เมื่อคืนนี้ มุกขะมองกับซีนแห้งนั่นแหละ ส่วนตัวนี้เนี่ย สดๆใหม่ๆแล้วตัวนี้ แกงมื้อเช้านี้ จานเตรียมใส่ลูกต่อพี่น้อง ขึ้นมาเด้อเตรียมขึ้นมาเตรียมขึ้นมาเด้อ
เออมาเด้อ ยายเหรอ
กินข้าวแล้วเสียก่อนใจเอ้ย เอาโทรศัพท์เจ้าขึ้นมานำแน่ พี่น้องเอ้ย ดีมีแห้งพอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ชม สบายดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง